ครับเอ้าขอบคุณมากทุกคนนะครับทุกทุกท่านลูกค้าที่สั่งกันมาวันนี้มีกันมากมายนะครับวันนี้ส่งกันเยอะร้อนแล้วรีบรีบกันหน่อยอันนี้เชียงของจังหวัดเชียงรายนะครับว่างๆจะไปหา อันนี้บุรีปราจีนบุรี นะครับปราจีนบุรี ก็ อุดหนุนกันเข้ามาขอบคุณครับที่ให้ความไว้วางใจอันนี้บ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอะไรร้าน Google Fishing เข้าล็อกวันหลังจะไปอุดหนุนนะครับอันนี้นครศรีธรรมราช อันนี้ต้องเบรกเบรกไว้ก่อนไปไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเลยไกลจ้ะนะครับ ขอบคุณนะครับรีบๆกันมาสั่งตู้เล็กตู้ใหญ่ สั่งขวดใหญ่ขวดลิตร เราทำได้หมดขอให้ท่านสั่งเข้ามาขอบคุณครับที่ติดตามรับชมค้าขายร่ำรวยนะครับ